ในขณะที่เรื่องของการส่งออกอาหารในขณะนี้นะครับทางสถาบันอาหารก็มีการจับตาปัจจัยหลักสองปัจจัยนะครับที่จะส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกอาหารของไทยนั่นก็คือเรื่องของวิกฤตหนี้สินในยุโรปรวมไปถึงการแข็งค่าของเงินบาทแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทางภาคเอกชนเขาก็มีการจัดระดมความคิดเห็นกันเพื่อที่จะสรุปข้อเสนอห้าแนวทางให้กับรัฐบาลใหม่นะครับในการพิจารณาเพื่อที่จะผลักดันครัวไทยไปสู่ครัวอาหารที่ปลอดภัยของโลกครับ โดยที่นายเพชรชินบุตรผู้อำนวยการสถาบันอาหารได้กล่าวภายหลังการหารือกับสามองค์กรนะครับก็คือสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสถาบันอาหารตลอดจนหน่วยงานภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องว่าในภาพรวมของการส่งออกอาหารของไทยในปีนี้ก็คาดว่ามูลค่านั้นจะอยู่ที่ เก้าแสนล้านบาทนะครับถือว่าขยายตัวเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และได้ตั้งเป้าว่าภายในสองปีจะมีมูลค่าการส่งออกถึง หนึ่งล้านล้านบาทจากความต้องการสินค้าอาหารในตลาดโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
อย่างไรก็ตามนะครับบอกว่ายังมีปัจจัยเสี่ยงจากผลผลิตของไทยและจากประเทศอื่นทั่วโลกขยายตัวไม่ทันกับความต้องการนี้ และก็ยังมีต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ราคาอาหารทั่วโลกนั้นทรงตัวอยู่ในระดับสูงช่วงครึ่งปีหลังครับนอกจากนี้ก็ยังต้องติดตามปัจจัยเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจสหรัฐและยุโรปและแนวโน้มการแข็งค่าของเงินบาทที่อาจจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอาหารไทยในช่วงครึ่งปีหลังจนถึงต้นปีหน้าได้
ผลกระทบที่เศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อการกำลังซื้อในอนาคตที่ทำให้มันลดลงได้บ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีผลต่อสินค้าหลายประเภทเป็นรายชิ้นนะครับที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าในช่วง สาม เดือนหลังเนี่ยกับ หก เดือนหลังของปีนี้นะครับคาดว่าน่าจะยังไม่ส่งผลให้เห็นแบบชัดเจน แต่ในในออเดอร์ต่อไปเนี่ยอาจจะเกิดเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเขาอาจจะทำให้เกิด ไม่อยากเปลี่ยนวิธีการใช้วัตถุดิบหรือว่าอาหารที่เราก็สั่งจากเราได้
และสำหรับการจะผลักดันนะครับให้อาหารไทยนั้นเป็นครัวไทยไปสู่ครัวอาหารที่ปลอดภัยของโลกทางภาคเอกชนก็มีการเสนอห้ามาตรการให้กับรัฐบาลใหม่พิจารณานะครับโดยที่มาตรการแรกก็คือการเน้นการพัฒนาให้เชื่อมโยงระหว่างภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการนอกจากนี้ก็ยังต้องมีการสร้างความเชื่อเอ่อมีการสร้างความยั่งยืนนะครับในภาคอุตสาหกรรมอาหารโดยการพัฒนาเชิงโครงสร้างตั้งแต่วัตถุดิบต่อเนื่องไปจนถึงการตลาดอย่างเป็นรูปธรรมด้วยส่วนประเด็นที่สามนั้นก็ต้องการให้มีการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้ารวมทั้งความปลอดภัยในอาหารอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการรองรับกับการเปิดเสรีทางการค้าในระดับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยส่วนมาตรการที่สี่ก็คือการดูแลราคาสินค้าวัตถุดิบต้นทางตลอดจนสินค้าสำเร็จรูปปลายทางให้มีความสอดคล้องกันนะครับส่วนมาตรการสุดท้ายก็คือการป้องกันปัญหามาตรการทางการค้าที่สัมพันธ์กับภาวะโลกร้อนที่จะมีเพิ่มขึ้นเป็นผลให้เกิดอุปสรรคทางการค้าและการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารของไทยได้นะครับ